ก่อนมาหาหน่อยเห็นบอกว่ามีไปจัดไฟแนนซ์มาไหนลองถามที่ไปโดนอะไรมาบ้าง
ใช่ค่ะ โดนหลอก
โดนหลอก
โดนหลอกตรงที่ว่าฐานเงินเดือนอะไรเราติดอะไรเราบอกเขาหมดเขาก็บอกว่าเราออกได้ฐานเงินเดือนเท่านี้แต่พอว่าเอาจริงๆเขามันเอาไม่ได้
ออกไม่ได้ไปมาด้วยแล้วของพี่เนี่ยมีติดไปมาแล้วไม่ได้แล้วของพี่ผู้ชายบอกว่าไปเหมือนกัน
ออกไม่ได้ ไม่ได้
ใช่ครับ
พี่ไม่ติดแล้วไปโดนอะไรมาพี่
ไปโดนแท็บซิ่งครับ
โดนแท็กซิ่งเพราะอะไร
เพราะแทงเยอะ
เขาเสียบบัตรพี่เอาบัตรพี่ไปเสียบโดยที่ไม่บอกลูกค้าเลยทั้งที่ไม่ติดสุดท้ายพอไปยื่นอีกทีติดแท็กซิ่งจัดไม่ได้
ใช่จัดไม่ได้
แล้วพี่เล็กโทรมาหาหน่อยเนี่ยเห็นบอกว่าดูคลิปเดียวเลยเหรอพี่
ดูคลิปเดียว
แฟนบอกตอนแรกไม่เชื่อกลัวจะไม่ได้กลัวผิดหวังอีกใช่ไหมพี่
ใช่ใช่เขาบอกว่าไม่น่าจะได้หรอกที่ไหนเขาก็ไม่เอาเราอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกว่าลองดูอีกสักเต็นท์หนึ่ง
วันที่จะมาเนี่ยเดี๋ยวบอกลูกค้าวันที่จะมาเนี่ยพี่จะเอารถอะไรไหนพูดซิ
ตั้งใจจะมาเอาอีซูซุ
พี่จะเอาปีอะไร2009 2010ก็ได้200,000 กว่าบาทใช่ไหมพี่เพราะอะไรอ่ะ
ใช่ใช่เพราะว่าเราคิดว่าเงินเดือนเราเท่านี้เราก็ได้เท่านี้
เท่านี้ความสามารถน่าจะเท่านี้เอารถเก่าๆไปใช้แล้วกันไม่ต้องแพงมากตอนแรกจะไม่เดินเรื่องเพราะว่าไม่มีรถกลัวว่าเดี๋ยวทำไปก็ติดอีกอ่ะพี่ก็กลัวอีกอ่ะติดอีกอ่ะสุดท้ายตัดสินใจเดินเรื่องกัน
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ ไม่คิดว่าน้องจะช่วยได้มากขนาดนี้
ได้มากขนาดนี้แล้ววันนี้มารับรถอะไรพี่
ไททัน
ไททันปีอะไรพี่
ไททัน
ปี17
2017 เกียร์ออโต้ตัวสูงเกินฝันไหมพี่
บอกตรงเลยว่าเกินมาก
เกินเคสเนี้ยสรุปง่ายๆก่อนมาหาพี่หน่อยเนี่ยไปโดนเสียบบัตรมาไปโดนหลอกจัดมาสุดท้ายจัดไม่ได้แล้วไม่พอไม่ดูแลต้อนรับอะไรลูกค้าเลยสุดท้ายมาเจอพี่หน่อยจากช่องทาง TikTok โทรมาสอบถามเพราะเห็นคนแรงงานต่างด้าวก็ออกได้เลยคิดว่าเฮ้ยเราคนไทยหน้าที่การงานก็มีแค่เคยมีประวัติติดมาปิดบัญชีเนี่ยพอจะสู้ต่อได้หรือเปล่าแต่ท้ายที่สุดพี่เล็กไม่ได้มามือเปล่าเตรียมเงินดาวมาด้วย
อ่าใช่ ค่ะ
เพราะฉะนั้นการซื้อรถต้องมีเงินดาวนะคะพี่หน่อยก็พูดชัดเจนถูกไหมพี่ใช้เงินเท่าไหร่ลูกค้าบอกเลยอย่าโกหกดีกว่าคุณมาบอกได้ได้ได้ฟรีดาวฟรีดาวพอไปแล้วมันไม่ได้อะลูกค้าเสียความรู้สึกลูกค้าติดแท็กซิ่งเพราะฉะนั้นของพี่หน่อยพี่เล็กสุดท้ายวันนี้ได้รถเหนือความคาดหมายไม่ได้ต้องการคันนี้แต่ดีกว่าที่ตั้งใจไว้เพราะฉะนั้นใครที่ติดปัญหาอยากจะออกรถลองโทรมาปรึกษาพี่หน่อยดูก่อนพี่เล็กลองฝากหน่อยว่าวันที่ตัดสินใจเดินเรื่องกับพี่หน่อยแล้วมารับรถคันนี้ความประทับใจเป็นยังไงบ้างพี่
อืม ประทับใจมากๆเพราะว่าดูแลเราดีแล้วก็เอกสารเขาดูแลเราทุกอย่างเรามีหน้าที่ปรึกษาอย่างเดียวไม่ต้องใช้อะไรเยอะเลยไม่ต้องใช้ความคิดเยอะเราไม่เคยคิดด้วยว่าจะได้แบบนี้ก็ใครสนใจก็มาได้ค่ะเขาดูแลดีมากดีสุดอะ
พี่หน่อยก็จะส่งมอบ Mitsubishi Triton ปี 2017 นะคะเกียร์ออโต้สวยๆ งวดแค่ 5,900 เท่านั้นเองค่ะลูกค้าใครสนใจรถสวยๆ แบบนี้นะคะแอบกระซิบมาว่ามีไม่ได้เยอะหมดแล้วหมดเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะพี่เล็กขอบคุณค่ะ